สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเส้นทางอันยาวนานของสิ่งประดิษฐ์ชิ้นหนึ่งที่เรียกว่าเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลกไปเลยนะครับ นั่นก็คือกล้องถ่ายภาพครับผม เราจะย้อนไปตั้งแต่แบบพันกว่าปีก่อนนู้นเลย ที่เป็นแค่ห้องมืด จนมาถึงยุคดิจิทัลที่เราคุ้นๆกันในปัจจุบันนี้แหละครับ ข้อมูลที่เรามีนี่ก็ครอบคลุมเยอะเลย ทั้งประวัติศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แล้วก็ผลกระทบต่างๆ ด้วย
ค่ะ เป็นการเดินทางที่แบบน่าทึ่งมาก ๆ เลยนะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่มันผสมผสานทั้งหลักการวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ศิลปะเข้าไว้ด้วยกันหมดเลยค่ะ
ใช่ครับ งั้นเราเริ่มที่จุดแรกเลยไหมครับ แนวคิดเรื่อง Camera Obscura หรือห้องมืดเนี่ย มีมานานแล้วใช่ไหมครับ แต่คนที่อธิบายแบบจริงจังคนแรก ๆ คืออัลฮาเซน
อืม ใช่ค่ะ ช่วงศตวรรษที่ 11 นู่นเลย หลักการคือให้แสงลอดผ่านรูเล็กๆ แล้วเกิดภาพกลับหัวบนผนังฝั่งตรงข้าม
แต่ตอนนั้นคือแค่ฉายภาพได้อย่างเดียวยังบันทึกไม่ได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ นั่นแหละคือความท้าทายใหญ่เลย คือหาวิธีตรึงภาพนั้นไว้ ให้มันอยู่ถาวรให้ได้ ซึ่งก็ใช้เวลาหลายศตวรรษเลยนะคะ กว่าจะมาเจอวิธีแก้จริง ๆ จังๆ ก็ช่วงศตวรรษที่ 18 19 นู่นเลยค่ะ ลองนึกดูสิคะว่ามันคงแบบหงุดหงิดน่าดูเห็นภาพสวยๆ แต่เก็บไว้ไม่ได้
จนกระทั่งมาถึงคนนี้ครับ โจเซฟนิเซโฟนีแอปส์
ค่ะ มีแอปส์
เขาทำสำเร็จในปี 1826 หรือ 1827 นี่แหละ กับภาพที่ชื่อ View from the Window at La Grasse แต่แบบว่ากันว่าต้องเปิดหน้ากล้องนานมาก ตั้ง 8 ชั่วโมง หรืออาจจะหลายวันเลย
โอ้โห นานขนาดนั้นเลยนะคะ
ครับ นึกภาพตามเลยว่าต้องอดทนขนาดไหน
นานขนาดนั้นก็คงถ่ายได้แค่พวกตึกรามบ้านช่อง ทิวทัศน์อะไรแบบนั้นนะคะ พวกของนิ่ง ๆ แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ ก็มาตอนหลุยส์ดาแก พัฒนากระบวนการ Daguerreotype ขึ้นมาปี 1839
อ๋อ อันนี้ที่ลดเวลาลงเยอะเลย
ใช่ค่ะ ลดเวลาเหลือแค่หลักนาที ประมาณ 5-30 นาทีเอง ทำให้เริ่มถ่ายภาพคนได้จริง ๆ จัง ๆ แล้วก็ถือเป็นกล้องเชิงพาณิชย์รุ่นแรก ๆ เลยค่ะ แม้ภาพจะยังกลับหัวอยู่ก็ตามนะ
แล้วก็มีอีกทางหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ ที่พัฒนามาพร้อมๆกันของ Henry Fox Talbot
อืม ใช่ค่ะ Calotype ของ Talbot ปี 1841 อันนี้ใช้กระดาษ
ซึ่งจุดนี้สำคัญมากเลยใช่ไหมครับ กับไอเดียเรื่อง negative เนี่ย
สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะพอมี negative ปุ๊บ ก็หมายความว่าเราอัดสำเนาภาพได้เรื่อย ๆ ไม่จำกัด ต่างจาก daguerreotype ที่มันได้ภาพเดียวจบเลย อันนี้คือจุดเริ่มต้นเลยค่ะ ที่ทำให้ภาพถ่ายมันแพร่หลายออกไปในวงกว้างได้จริง
ครับผม แล้วจากนั้นการถ่ายภาพก็เหมือนจะเริ่มเข้าถึงคนทั่วไปมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต้องยกให้คนนี้เลยจอร์จ อีสแมนแห่งโคแดก
ๆ อ๋อ โคแดกนี่เอง
ครับ กับกล้อง Kodak Box Camera ปี 1888 แล้วสโลแกนเขาคือแบบดังมาก "You press the button, we do the rest." คุณแค่กดปุ่มที่เหลือเราจัดการเอง
อันนี้คือเปลี่ยนเกมจริง ๆ ค่ะทำให้การถ่ายภาพมันไม่ใช่เรื่องยาก เรื่องของมืออาชีพหรือคนมีเงินเท่านั้นแล้ว ใครๆ ก็ถ่ายได้เลย แค่กดชัตเตอร์ แล้วก็ส่งกล้องทั้งอันนั่นแหละค่ะ กลับไปให้บริษัทล้างอัดให้เลย มันเป็นการปลดล็อกการบันทึกความทรงจำครั้งใหญ่มาก
แล้วเทคโนโลยีฟิล์มก็ยังไม่หยุดแค่นั้นนะครับ มีพัฒนาต่ออีก
ๆ ใช่ค่ะก้าวสำคัญต่อมาก็คือฟิล์มขนาด 35มิลลิเมตรเล็ก ๆ ที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละค่ะ แล้วก็กล้อง Leica I ปี 1925 ที่ทำให้กล้องมันเล็กพกพาสะดวกกลายเป็นมาตรฐานไปเลย แล้วก็มาถึงยุคกล้อง SLR
SLR ที่มองผ่านเลนส์ได้โดยตรง
ใช่ค่ะ อย่าง Nikon F ปี 1959 นี่ก็แบบปฏิวัติวงการเลย ช่างภาพเห็นภาพจริง ๆ ที่จะถ่ายผ่านเลนส์เลยทำให้จัดองค์ประกอบภาพได้เป๊ะขึ้นมาก นี่คือยุคทองของฟิล์มเลยก็ว่าได้ค่ะ
แต่แล้วคลื่นลูกใหม่ก็มาจนได้นะครับ จุดเริ่มต้นยุคดิจิตอลนี่ก็น่าสนใจ เพราะมันมาจากวิศวกรของโคดักเองเลย
อืม คุณสตีฟแซสซอน
ครับ ปี 1975 สร้างกล้องดิจิตอลต้นแบบ ความละเอียดแบบน้อยมาก 0.01 ล้านพิกเซล แล้วบันทึกลงเทปคอสเซ็ต
ค่ะ แต่ที่น่าเสียดายคือ บริษัทแม่กลับไม่กล้าผลักดันต่อ
นั่นสิครับ ทำไมล่ะครับ ทั้งที่เป็นคนคิดเองแท้
ก็เขากลัวค่ะ กลัวว่ากล้องดิจิตอลเนี่ยมันจะมาทำลายธุรกิจฟิล์ม ซึ่งตอนนั้นเป็นรายได้หลักของโคดักเลย
ๆ
ก็เลยลังเลไม่กล้าเดินหน้าเต็มตัวทั้งที่ตัวเองเป็นคนคิดคนแรก ๆ เลยนะ อันเนี้ยเป็นบทเรียนสำคัญเรื่องธุรกิจเลยค่ะว่า นวัตกรรมกับการปรับตัวเนี่ยมันต้องไปด้วยกันจริง
แล้วจริง ๆ ใครเป็นคนเอากล้องดิจิตอลออกมาขายจริงจังล่ะครับ
ๆ ก็มีหลายเจ้านะคะ แต่ที่เด่นๆ ก็เช่น Fuji DS1P ปี 1988 ที่ใช้ Memory Card แล้ว แล้วก็มี Nikon D1 ปี 1999 อันนี้เป็น DSLR ระดับโปรตัวแรก ๆ ที่คนยอมรับกัน
แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ ที่ทำให้ทุกคนมีกล้อง คือตอนที่มันไปอยู่ในมือถือ
ใช่เลยค่ะ อันนั้นคือเปลี่ยนโลกของจริงเลย Sharp JH04 ปี 2000 เป็นมือถือรุ่นแรกๆ ที่มีกล้องถ่ายรูปติดมาด้วย หลังจากนั้นคือโอ้โห ทุกคนมีกล้องติดตัวตลอดเวลา ภูมิทัศน์การถ่ายภาพเปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิงเลยค่ะ
โห ถ้าให้สรุปหลักการทำงานแบบสั้น ๆ เลยนะครับ จากยุคแรก ๆ มาถึงดิจิตอลมันต่างกันยังไงบ้างครับ
ถ้าแบบง่ายสุดๆเลยนะคะ กล้องรูเข็มยุคแรกสุดเลย ก็อาศัยแค่แสงลอดผ่านรูเล็กๆ ไปตกกระทบผนังฝั่งตรงข้าม เกิดเป็นภาพ พอมาเป็นกล้องฟิล์มก็คือใช้เลนส์รวมแสง ให้ไปตกบนแผ่นฟิล์ม ซึ่งมีสารเคมีไวแสงเคลือบอยู่ เกิดเป็นปฏิกิริยาเคมีบันทึกภาพไว้ ส่วนกล้องดิจิตอลก็ใช้เลนส์รวมแสงเหมือนกันค่ะ แต่แสงจะไปตกบนเซ็นเซอร์อิเล็กทรอนิกส์แทน ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะแปลงค่าแสงที่ตกกระทบ เป็นสัญญาณไฟฟ้า แล้วก็บันทึกเป็นข้อมูลดิจิตอลลง memory card ค่ะ
โอ้โห เป็นวิวัฒนาการที่แบบ สุดยอดมากนะครับ จากแค่กล่องไม้กลายมาเป็นชิปเล็ก ๆ ในมือถือเราได้
จริงค่ะ แต่สิ่งที่น่าคิดนะคะ คือถึงแม้เทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหน แต่ดูเหมือนว่าความต้องการพื้นฐานของคนเราที่อยากจะบันทึกช่วงเวลา หรือเล่าเรื่องผ่านภาพเนี่ยมันยังเหมือนเดิมเลยนะคะ บทเรียนจากประวัติศาสตร์โดยเฉพาะเรื่องโคดักเนี่ยก็ย้ำเตือนเรื่องความสำคัญของการปรับตัวทางธุรกิจมากๆ แล้วก็อาจจะทำให้เราฉุกคิดได้ว่า คุณค่าจริงๆของการถ่ายภาพ บางทีมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่พิกเซลเยอะๆ หรือเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเสมอไปก็ได้นะคะ
หน้าตลอดเวลาแบบนี้ อะไรคือหัวใจหรือแก่นแท้จริง ๆ ของการถ่ายภาพ ที่มันยังคงอยู่เหมือนเดิม ไม่ว่ากล้องจะเปลี่ยนไป